โครงการรับจำนำข้าวเปลือกนะคะปี 2556/2557 ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาแต่ว่าชาวนาในจังหวัดจันทบุรีบางส่วนนั้นก็ไม่สามารถนำข้าวเข้าร่วมโครงการได้ค่ะส่วนหนึ่งนั้นเป็นผลมาจากน้ำท่วมนะคะทำให้ราคาข้าวเปลือกนั้นมีราคาตันละต่ำกว่า 15,000 บาทค่ะ ชาวนาตำบลคลองนารายอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวซึ่งก่อนหน้านี้ที่นาประสบปัญหาน้ำท่วมหนักและหลังจากน้ำลดนั้นยังต้องเผชิญปัญหาเพลี้ยกระโดดทำให้นาข้าวเสียหายเป็นบริเวณกว้าง นายสมพรจันทรังสีบอกว่าแม้รัฐบาลจะเปิดโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปีซึ่งดำเนินการเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาไปสิ้นสุดที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2557 แต่ชาวนาบางส่วนนะคะก็ไม่สามารถนำข้าวเข้าร่วมโครงการได้เนื่องจากไม่ผ่านเกณฑ์เพราะข้าวถูกน้ำท่วมจึงมีความชื้นสูงทำให้มีราคาเหลือเพียงตันละ 11,000 บาทเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้ชาวนาอยากให้รัฐบาลปรับราคารับจำนำตันละ 17,000 ถึง 18,000 บาทนะคะเพราะชาวนาต้องแบกรับต้นทุนสูงและประสบปัญหาภัยธรรมชาติโดยคาดว่าจะมีชาวนาเข้าร่วมโครงการประมาณ 3,000 คนค่ะ